สวัสดีค่ะชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภทุกท่านค่ะคลิปนี้เป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคค่ะเกี่ยวกับเรื่องของงานเงินนะคะสุขภาพโชคลาภแล้วก็เลขนำโชคด้วยนะคะซึ่งจะให้ผลในช่วงเดือนกันยายนนะคะผลนะคะก็จะออกในช่วงเดือนนั้นแต่ว่าคลิปจะออกมาก่อนเพราะฉะนั้นคุณสามารถนำเอาเนาะวิธีการป้องกันแก้ไขปัญหาที่คุณคิดว่าเหมาะกับคุณนะคะนำเอาไปปรับใช้นะคะอันไหนที่คุณคิดว่าไม่เหมาะไม่ใช่ไม่ตรงถ้ารับไปแล้วคงไม่เหมาะกับเรานะคะก็ไม่ต้องรับไปดึงดูดแต่สิ่งดีๆไปนะคะนะทั้งในเรื่องของแหล่งโชคลาภหรือต่างๆอะไรที่คิดว่าดีเลขมงคลเอาไปเลยนะคะถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคลต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นค่ะใครต้องการที่จะดูดวงกับส้มหรือต้องการที่จะเรียนดูดวงไพ่ยิปซีนะคะแบบออนไลน์กับส้มนะก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดตรงนี้ค่ะฝากติดตามนะคะ TikTok กับ Facebook จะมีคอนเทนต์นะคะในเรื่องของการดูดวงนะคะแล้วก็มีการไลฟ์สดด้วยค่ะฝากกด Subscribe ช่องนี้ค่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มนะคะโอเค ก่อนที่จะไปเริ่มในเรื่องของไพ่เนาะนะคะมาดูกันถึงเรื่องของดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยก่อนก็แล้วกันนะคะในเรื่องของดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยนะคะในเรือนการเงินนะคะในเรือนการเงินของชาวพฤษภเนี่ยก็ต้องบอกว่ามี เจ้าดาวเจ้าเรือนนะคะดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยนะคะไปอยู่ในเรือนปุตตะ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะมันจะมีในเรื่องของเงินใหม่ๆ นะคะมีเงินใหม่ๆเข้ามาด้วย นะคะ มีเรื่องของเงินใหม่ๆเข้ามาหรืออาจจะได้เงินจากเด็ก นะคะคือทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับเด็กๆอ่ะ นะคะขายของกินเด็กหรือเสื้อผ้าเด็กหรืออะไรแบบนี้ยังได้เงินดีอยู่นะคะแล้วก็อาจจะได้เงินใหม่ๆปุตตะคือการเกิดนะคะอาจจะเป็นธุรกิจใหม่หรือเงินเสริมใหม่รายได้เสริมใหม่เข้ามาด้วยนะคะและต้องบอกว่าก็มีดาวดีๆเข้ามานะคะที่จะมีการโยกเข้ามานะคะ มีการเลื่อนออกไปก็คือดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์ที่เป็นนิดอะนะคะจะเลื่อนออกไป นะคะเพราะฉะนั้นก็ ทุกอย่างจะเริ่มโอเคขึ้นนะคะหรือมองเห็นทางสว่างมากขึ้นหรือรู้สึกว่าอารมณ์ในเรื่องการทำงานทำเงินมันดีขึ้นก็จะเป็นในช่วงวันที่8เป็นต้นไปถึงปลายเดือนเลยนะคะดาวศุกร์ดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นนะคะดาวศุกร์ที่เป็นนิดเลื่อนออกไปในเรือนการเงินดีขึ้นนะคะแล้วก็มีดาวอาทิตย์นะคะ ที่ย้ายเข้ามานะคะมีดาวอาทิตย์ที่ย้ายเข้ามานะคะใน ที่ดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่นะคะมีดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาเพราะฉะนั้นเงินใหม่แน่นอน หลายคนนะคะมีเงินปกติเนี่ยนะคะก็ดีอยู่แล้วนะคะแล้วมีเงินใหม่เข้ามาอีกใครที่ทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะสื่อต่างๆการโฆษณาประชาสัมพันธ์การพูดการเจรจางานออนไลน์นะคะยังทำได้ดีงานฟรีแลนซ์โอดีมากนะคะเงินประจำก็มีแล้วมีรายได้เสริมเข้ามาอีกมีจ็อบใหม่เพิ่มเข้ามาอีกดีมากๆแต่ก็มีนะคะเรื่องที่จะทำให้เสียเงินเหมือนกัน <laughs> นะคือคุณได้เงินเยอะ แต่คุณจะเสียเงินเยอะเพราะความประมาทอันนี้ต้องระวังเพราะราหูยังอยู่นะคะแล้วก็ดาวคู่ศัตรูยังอยู่นะยังอยู่กับอาทิตย์มาปะกับอังคารเพราะฉะนั้นอาทิตย์ทำให้ได้ผลดีเหมือนกันแต่พอมาเจอกับอังคารเป็นคู่ศัตรูกันต้องระวังความประมาทเลินเล่อการรีบร้อนในการใช้จ่ายเงินความประมาทในการใช้จ่ายเงินการใช้จ่ายเงินแบบสุรุ่ยสุร่ายตามใจตัวเองเผลอไปอันนี้ก็ต้องระวังการของอะสิ่งของอาจจะแบบแตกหักหรือของแพงๆของเราอะนะคะอาจจะเสียหายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในการ ใช้ของส่วนตัวที่มีราคาแพงต้องระวังการแตกหักสูญหายแล้วทำให้เราจะต้องเสียเงิน อันเนี้ยต้องระวังนะคะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนการงานก็ยังอยู่นะคะ ในราศีกุมอยู่นะคะแล้วก็ ยังอยู่ในเรือนดาวเจ้าเรือนการงานยังอยู่ในตนุของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า คือ ต้องทำงานชาวพฤษภต้องทำงานถึงจะได้เงิน ต้องเหนื่อยหน่อยนะคะต้องเหนื่อยหน่อยคือจริงๆช่วงนี้ชาวพฤษภก็คงจะโฟกัสที่การงานค่อนข้างเยอะมากกว่าเรื่องอื่นๆอยู่แล้วอะเรื่องอื่นๆคือเป็นรองไปเลยนะเรานอนหลับนอนไม่หลับเรานอนไม่หลับทุกวันเพราะเราคิดแต่เรื่องงานอะ มันจะเป็นแบบนั้นนะคะคิดแต่เรื่องงานเรื่องเงินมันวนเวียนอยู่ในหัวสมองมากกว่าอย่างอื่นนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็มีดาวพฤหัสนะคะที่อยู่ในเรือนกัมมะนะคะมันยังเป็นแบบนี้อยู่แหละเพราะว่าดาวพฤหัสนะคะกว่าจะโยกย้ายก็อีกนานแล้วก็เขาก็เดินโคจรวิปริตเป็นช่วงๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังจะต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะที่เขาอาจจะไม่ค่อยเอ็นดูเรา เพราะฉะนั้นก็ใช้วิธีการพูดให้ดีนะคะอะไรที่นิ่งเฉยได้นะคะหรือไม่ปะทะได้นะกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทำงานด้วยเนี่ยนะคะก็ถ้าทำได้ก็ขอให้ทำประมาณนั้นนะคะโอเคมาดูกันในเรื่องไพ่ดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงนะคะว่าไพ่จะมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะมาเจาะกันเรื่องการงานก่อนค่ะเนี่ย9ดาบนอนไม่หลับ บางทีเอาเรื่องงานไปคิดและกลัว นะคะ จะหาทางออกยังไงถ้าเกิดบางทีมันคิดกลัวในเรื่องที่ยังมาไม่ถึงหรือในเรื่องที่เราดำเนินการไปแล้วมันยังมาไม่ถึงเนี่ย รายได้ตรงนี้เมื่อไหร่จะมา งานใหม่เมื่อไหร่จะมาธุรกิจใหม่เมื่อไหร่จะทำได้เมื่อไหร่จะเปิดตัวได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเราจะค่อนข้างคิดแบบคิดไม่ตกนอนไม่หลับจะเป็นอารมณ์แบบนี้นะในการทำงานหนึ่งถ้วยหัวกลับคืออะไรที่แบบ อะไรที่มันจะได้แล้วแต่มันยังไม่ได้มันต้องรอเวลามันทำให้เราค่อนข้างซีเรียสนะในช่วง วันที่1ถึง7อะยังเครียดอยู่แต่เดี๋ยวอย่างที่ส้มบอกค่ะว่าพอวันที่8เป็นต้นไปฟ้าเปิด นะคะชาวพฤษภฟ้าเปิดอีกครั้งนะคะอันนี้เลย10ถ้วยมิตรภาพที่ดีในการทำงานความสุข ความสุขค่ะนะคะ10ถ้วยคือความสุขค่ะความรื่นรมในการทำงานงานที่เกี่ยวกับน้ำและอาหารดวงจะเปิดอีกครั้งหนึ่งเห็นสายรุ้งไหมคะทุกอย่างโอเคมากนะคะ มีเกณฑ์ที่หลายคนจะลงทุนแต่ยังไม่อยากให้ลงทุนเยอะนะคะอย่างที่บอกหลายคนมีเกณฑ์ที่บรรดาญาติพี่น้องนะคะหรือว่าบรรดาคนรอบข้างนะคะก็ยังมีเรื่องเงินเงินทองทองนะคะที่จะมาจุกจิกกับเราอยู่นะคะหรือว่าเป็นในเรื่องของภาระทางบ้านบางคนอาจจะซื้อบ้านด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณมีเงินนะหลายคนชาวพฤษภเนี่ยเสียเงินไปเยอะนะแต่ตัวเองยังมีเงินเก็บอยู่เลย มาคู่กันเลย นะคะ <laughs> คือ9เหรียญคุณยังมีเงินเก็บอยู่เลยอะแล้วคุณรู้ว่าคุณยังได้มันมาเรื่อยๆนะคะหลายคนอาจจะเสียเงินเนาะไปกับการซื้อของที่มีมูลค่ามีราคาแพงนะในช่วงกลางเดือนนะคะ10เหรียญเพราะฉะนั้นก็ระวังการใช้จ่ายด้วยเนาะนะคะถ้าคุณยังมีเงินเก็บอยู่ก็คงจะไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าไพ่9เหรียญนี่คือไพ่ที่แบบค่อนข้างโอเคมากๆนะในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะผู้หลักผู้ใหญ่โอเคกับคุณมากในช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะค่อนข้างดีค่ะในการทำงานเป็นทีมต้องบอกว่ามีทีมบางทีมที่โอเคกับคุณแต่ว่าในบางทีมนะคะนะอาจจะไม่โอเคกับคุณก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องใช้คำพูดดีๆนะคะถ้าประนีประนอมทุกอย่างจะดีมากเลยนะคะไพ่9เหรียญประนีประนอมและโดยเฉพาะ ส้มรู้สึกว่าคนที่อายุเท่ากันกับคุณน่ะนะคะหรืออายุมากกว่าคุณจะค่อนข้างพูดจากับคุณค่อนข้างลำบากบริวารที่อาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะนะ ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะที่ การเงินนะคะอยู่ในเรือนปุตตะเราให้ผลดีคือถ้าเกิดว่าเป็นบริวารที่อายุน้อยกว่าคุณคุณจะได้โชคลาภจากเขานะคะหรือได้โชคลาภจากการทำงานคือเหมือนกับบริวารที่อายุน้อยกว่าช่วยเหลือในเรื่องของการทำงานคุณได้ดีนะไม่ค่อยมีปัญหากับคุณนะคะประมาณนี้ อันนี้นะคะในช่วงปลายเดือนสุดๆต้องระวังที่คุณจะขี้เกียจมากๆเลยในช่วงกันยา นะคือแบบอยากพักในบางคนอาจจะอยากพักผ่อนนะคะ ต้องระวังในเรื่องของการขาดความรับผิดชอบในการทำงาน จนกลายเป็นมีงานที่มันดินพอกหางหมูเกิดขึ้นนะคะอันนี้ต้องระวังด้วยเนาะนะคะต้องระวังที่เราจะไม่สนใจหรือเผลอปล่อยงานใดงานหนึ่งไปแบบอยากพักมากๆเพลียมากอยากพักแล้วมันก็กลายเป็นว่าเราไม่รับผิดชอบหรือไปทำงานสายหรืออะไรประมาณนั้นนะคะต้องระวังให้มากเลยนะคะประมาณนี้คือชาวพฤษภอะถ้าเกิดว่าส้มมีความรู้สึกว่าในเดือนนี้ในเดือนกันยา ถ้าเกิดว่าคุณทำงานอะไรแล้วมีคน support ดีเนาะบางทีคุณเกิดอาการประมาทหรือย่ามใจอย่าเชียวนะคะยังไงคุณก็ต้องไปดูด้วยตัวเองนะคะถึงมีคนทำงานให้ก็ตามนะแต่อยากให้คุณไปดูด้วยตัวเองอะจะดีที่สุดให้คุณไปควบคุมนะคะด้วยตัวเองจะดีกว่านะคะ โอเคมาสู่เรื่องการเงินนะคะคล้ายๆกันนะการเงินก็คือว่าคิดว่าเมื่อไหร่เงินใหม่จะมา นะคะ บางคนมีเรื่องหนี้สินนะคะ ในช่วงต้นเดือนค่อนข้างเครียดนะคะ ว่าเมื่อไหร่เงินจะคล่องตัว เมื่อไหร่เงินที่เราคิดจะมาถึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรอย่างที่บอกว่าตั้งแต่วันที่ 8 เป็นต้นไปทุกอย่างจะโอเคขึ้นนะคะ บางคนมีคนในครอบครัวนี่แหละช่วยเหลือ นะคะ ในเรื่องของเงินนะคะ แล้วก็ ถ้าจะเสียเงินก็อาจจะเป็นกับบรรดาญาติๆหรือคนรอบตัวเหมือนกัน นะคะ <laughs> ประมาณนี้เลย แล้วก็คุณมีคนที่ช่วยเหลือทางด้านการเงินคุณอยู่นะชาวพฤษภ นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะเนี่ย ชาวมังกรพฤษภกัน ชาวธาตุดินเหมือนคุณนะคะ จะช่วยในเรื่องเงินคุณได้ดีเลยนะคะ แล้วก็มีชาวธาตุน้ำด้วยนะ คะ เรื่องเงินเรื่องงานของคุณนะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ชาวธาตุดินด้วยกันค่ะ มังกรพฤษภกัน ช่วยในเรื่องคุณได้ ช่วยในเรื่องเงินของคุณได้นะคะ ตัวของ ชาวพฤษภเองเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกอะไว้แล้วนะคะ ที่พูดถึงเรื่องเงินแทรกเข้าไปในเรื่องงานเมื่อสักครู่นี้ว่า มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเยอะกับการซื้อของแพงๆ หรือว่าประมาททำของอะไรแตกหักอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเงินก็ยังมีเยอะอยู่นะในหลายๆคน ยังหาเงินได้เรื่อยๆ แล้วมีเงินใหม่เข้ามาด้วย เงินใหม่ที่รอในช่วงต้นเดือนนะคะ จะเข้ามา ในช่วงปลายเดือนเนี่ย จะเข้ามานะคะ เห็นไพ่9เหรียญไหมคะ จะเข้ามาเยอะมากๆในช่วงปลายเดือน แต่พอเวลาคุณมีเงินแล้วคุณเป็นสายเปย์เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังการใช้จ่าย เวลามีเงินใช้จ่ายต้องเรียกว่ารูดร้าว <laughs> คือใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายเหมือนกัน อันนี้เดอะฟูลหัวกลับ นะคะ ต้องระวังการที่เราจะไปเปย์เงินกับคนที่ เขาไม่ได้เห็นคุณค่าของเงินเราอะนะคะ หรือเสียเงินให้กับ คนที่เรารู้สึกรักใคร่ เมตตารักใคร่นะคะ แล้วไม่ได้อะไรกลับมานะ เพราะฉะนั้นให้เซฟเงินไว้ บางทีเสียเงินกับเรื่องของการท่องเที่ยวหรือเสื้อผ้าการช้อปปิ้งก็เยอะ นะคะ แล้วมันอาจจะมีการขาดวินัยหรือประมาทนะคะ ในช่วงปลายเดือน เพราะฉะนั้นเรารู้ดวงก่อนเราหลีกเลี่ยงได้นะคะ เรา ต้องพยายามประหยัดหน่อยนะ เวลาได้เงินมาก็ต้องเก็บนะคะ เก็บเป็นทองดีนะชาวพฤษภ นะคะเนี่ยนะคะ เก็บอะไรที่มันแบบไม่ใช่เงินสดนะคะ มันจะอยู่กับคุณได้นานนะ <laughs> ชาวพฤษภนะคะ ประมาณนี้ โอเค มาดูกันถึงเรื่อง โชคลาภบ้างนะคะ ผู้อุปถัมภ์นะคะ โชคลาภของชาวพฤษภนะ ในช่วงกันยายนนะคะ มีไหมนะคะ ชาวพฤษภนะคะ Ace of Cups จะมาจากชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุน้ำอีกแล้วนะคะ ชาวมีนกรกฎพิจิกค่ะนะคะ แล้วก็จะมาจากผู้ชาย King of Wands ค่ะ มาจากผู้ชายที่มีลักษณะแบบนิ่งๆ ใจเย็นๆนะคะ เป็นคนที่แลดูแบบ เขาไม่ค่อยพูดนะ เขาเป็นคนน่าจะเป็นคนที่ชอบเขียนมากกว่า นะชอบแสดงออกทางด้านการเขียนหรือไม่ค่อยพูดแลดูเป็นคนสุขุมประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุไฟได้ด้วยนะ ชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ ประมาณนี้ โอเค มาดูเลขนำโชคนะ เลขนำโชคนะคะของ ชาวพฤษภนะคะ1เดือนส้มให้ครั้งเดียวนะคะ และเอาเลขไปทำอะไรก็ได้ถือว่าเป็นเลขที่ดี เป็นเลขนำโชค เป็นเลขมงคลสำหรับคุณนะคะ 1913 นะคะ 1913 ค่ะ เลขนำโชคชาวพฤษภ 1913 นะคะ โชคลาภ แหล่งโชคลาภนะ <laughs> อาจจะมาจากชาวกันได้ด้วย นะคะ คนขาวอวบ หรือมาจากเจ้าที่เจ้าทางเลย นะ หรือคนที่แบบไม่มีชีวิตอยู่แล้วอะเจ้าที่เจ้าทางก็ได้นะคะ โอเค มาดูสุขภาพกันค่ะ สุขภาพชาวพฤษภคุณต้องระวังเกี่ยวกับ ความเครียดหัวสมอง นะคะ Heat stroke เจอแดดมากๆก็ไม่ work เหมือนกันช่วงนี้แดดร้อนมากนะคะนะ <laughs> นึกว่าฤดูร้อนค่ะนะ อันนี้นะคะ heat stroke ต้องระวังด้วยค่ะ เนี่ย heat stroke มา2อันเลยอะนะ ระวังความเครียดแหละ เครียดเราก็ไปเจอแดดร้อนๆนะคะ แล้วก็โรคที่เกี่ยวกับ โรคซึมเศร้า โรคความเครียดวิตกกังวลเนี่ย มาเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นบริหารจิตใจร่างกายให้ดีถ้าเป็นมากต้องพบแพทย์นะคะ ส่วนใหญ่จริงๆ ถ้าเป็นเฉพาะร่างกายนะ คุณแข็งแรงดีนะเนี่ยนะคะ The Chariot อาจจะมีหัวเข่าบ้างนะคะ แต่จริงๆ โดยรวมคุณแข็งแรงเพียงแต่ว่า ความคิดความกังวลของคุณนะอาจจะทำให้ความเครียดทำให้ร่างกายพานป่วยไปด้วยได้นะคะ อันนี้นะ เพราะฉะนั้นร่างกายแข็งแรงจิตใจต้องแข็งแรงด้วยนะคะ คือเคยได้ยินไหมว่าใจเป็นประธานเนาะ ถ้าใจดีอะไรก็ดีพยายามบริหารจิตใจด้วยนะคะ มาดูนะคะสำหรับการแนะนำด้วยไพ่ Oracle 3 ใบค่ะ ใบแรกก็ขึ้นมาเลยค่ะ บอกว่า emotional healing นะคะ เนี่ย ให้คุณปลดปล่อยความเจ็บปวดความเครียดเนาะมันมีไพ่ของความเครียดเข้ามาตั้งแต่แรกนะคะ คุณสามารถเยียวยาได้ด้วยตัวเอง ปล่อยความเศร้าความโกรธความเจ็บปวดทิ้งไปด้วยการเยียวยาด้วยใจตัวเอง สร้างความสดใสให้กับร่างกายตัวเอง ช่วงนี้อาจจะทำงานค่อนข้างเครียดอะไรต่างๆ มีคนทำให้คุณรู้สึกไม่โอเค นะคะ เขาบอกว่าให้คุณน่ะเยียวยาหัวใจตัวเองด้วยความรักตัวเอง เมตตาตัวเองก่อน การเมตตาตัวเองนะคะ คือการที่คุณรักตัวเองเป็นและจะไม่ยอมให้ตัวเองโมโหหรือเจ็บปวด เพราะฉะนั้นคุณจะสามารถปล่อยวางคนที่มาพูดไม่ดีหรือทำอะไรไม่ดีที่มากระทบจิตใจคุณได้นะ เพราะฉะนั้นก็รักตัวเองค่ะ ให้สิ่งดีๆกับตัวเอง อย่าให้อะไรมากระทบ จิตใจตัวเองได้นะโดยเฉพาะสิ่งที่ไม่ดีนะ ปลดปล่อยไปเลยดีที่สุดนี่คือการเยียวยาที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะ คุณต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตมากค่ะนะคะไพ่ทราบไพ่ Oracle ทราบนะคะไพ่บอกว่าให้ฝึกอีกนะคะ practice นะคะ practice แล้วก็ practice แล้วก็ spiritual teacher นะคะนี่ ให้มีจิตวิญญาณของความเป็นครู จริงๆแล้วว่าชาวพฤษภทุกท่านหลายๆท่านนะคะเป็นผู้รู้ค่ะเวลาที่คุณ ศึกษาอะไรได้อย่างเต็มที่นะคุณสามารถที่จะไปสอนคนอื่นได้อีกนะคะทุกวันนี้หลายๆคนอาจจะเป็นครูอาจารย์ไปด้วยนะคะหรือว่าเป็นติวเตอร์หรือสอนคนอื่นไปด้วยในตัวนะคะแต่ไพ่บอกว่าถึงแม้ว่าคุณจะเป็นครูแล้ว จิตวิญญาณของการเป็นครูคือคุณต้องฝึกอีกอะค่ะ คุณต้องรู้ว่าการศึกษาจะไม่มีวันจบสิ้น นะคะและคุณสามารถศึกษาหาความรู้เข้าไปได้อีกค่ะเพื่อที่จะไปสืบทอดหรือต่อยอดให้กับคนที่เขาต้องการความรู้เพิ่มคือไพ่บอกว่าไม่ให้คุณหยุดเรียนรู้ค่ะถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้รู้นะคะแล้วคนอื่นต้องมาเรียนรู้กับคุณแล้วก็ตาม นะคะให้คุณฝึกอีกเพื่อให้คุณชำนาญในด้านนั้นๆและจะได้พัฒนาต่อยอดเรื่องนั้นไปได้อีกไม่ให้หยุดเรียนรู้ตลอดชีพค่ะถ้าคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องงานและเงินนะประมาณนี้เลยนะคะให้คุณมีหัวใจจิตวิญญาณนะคะของความเป็นครูที่กระหายความรู้อยู่ตลอดเวลาและคิดว่าถ้าฉันรู้เยอะศิษย์ของฉันก็จะได้รู้เยอะเช่นเดียวกันเนี่ยมันเป็นการที่สร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นนะคะโดยการคิดถึงมวลรวมก่อนประมาณนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะชาวพฤษภนะคะก็ขอให้ชาวพฤษภร่ำรวยนะคะโชคดีนะคะแล้วก็ ขอให้ฟ้าเปิดเนาะอย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะคะแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ